สนับสนุนโดย Hilux Revo จี อาร์ Sport ใหม่
Your ultimate ambition.
ค่ายเพลงบ้านไทยลูกทุ่งดนตรีสนุกจังหวะโดนใจ
โกโก้ออนไมล์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพสำหรับคุณ
คุณผู้ชมครับเมาส์ข่าวชาวลูกทุ่งวันนี้เอาใจสาวๆกันนิดนึงครับเพราะว่ารายการของเราได้รับเกียรตินะครับจากสามหนุ่มหล่อจากเวที Man Earth Thailand สองพันยี่สิบสาม หนุ่มหล่อรักโลก สองพันยี่สิบสาม ครับต้อนรับทั้งสามหนุ่มเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดี ครับ
นี่แนะนำตัวกันหน่อยแต่ละท่านเลยกับคุณผู้ชมเลยครับ
สวัสดีครับผมโอเว่นสุนาบุญเปงครับ The Winner Man Earth Thailand สองพันยี่สิบสาม ครับ
นี่โอเว่นท่านที่สองครับ
สวัสดีครับ ผมโอโต้ โอโต้ ภัทรมนพ รองอันดับหนึ่ง Man Earth Thailand ครับ
รองอันดับหนึ่งก็คือที่สอง
อ่า ที่สองรองอันดับหนึ่งนั่นเองนะครับออโต้อ่ะท่านที่สามครับ
สวัสดีครับ ปีเตอร์ครับ ศักดิ์สิทธิ์แจ้งสุข
อืม
ตำแหน่ง Popular Vote ครับผม
เห็นไหมโอ้ popular vote ก็ไม่ไม่
อืม Popular Vote
popular ยังไงเมื่อกี้ขึ้นกล้องเห็นไหม
เข้มหล่อเข้ม
หล่อเข้ม
สามหนุ่มสามสไตล์เลยนะพี่ใหม่นะอ่า
อ่าสามหนุ่มสามสไตล์จริง มาจาก เวทีที่เพิ่งประกวดไปเสร็จๆสดๆร้อนๆเลย
ใช่ภายใต้การดูแลของพี่หมีนั่นเอง
ใช่พี่หมีเขาประกวดเขาชื่ออะไรนะแตงแตงอะไรเนี่ย
ใช่ไหมฮะ เออนี่ต้องถามความรู้สึกก่อนหนุ่มหล่อแต่ละท่านแต่ละคนรู้สึกยังไงครับกับการได้เข้ามาประกวด
เออ
Man Earth Thailand ครับโอเว่นก่อนเลย
คือต้องบอกเลยครับเวทีเนี้ยเป็นเวทีแรกของผมเลยครับ
อ๋อเหรอ
ตื่นเต้นมากครับตอนที่ประกวดใช่ครับเพราะว่าก่อนหน้านี้จริงๆคือทำงานในวงการอยู่แล้วครับก็จะแบบถ่ายพวกโฆษณาถ่ายแบบอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วพอแต่ว่าไม่ไม่มีความมั่นใจที่จะไปประกวดอะไรเงี้ย
ตื่นเต้นใช่ไหมฮะ อืม ครับ
แล้วก็มีอาจารย์อาจารย์รัศยามทักมา
ครับ
คือเขามาชักชวนหลายเวทีแล้วผมก็เลยอ่ะก็ลองดูครับเพราะเวทีรักโลกมันคิดว่ามันน่าจะเหมาะกับผมอะไรอย่างนี้แหละ
อื
ก็เลยลองไปประกวดดูครับ
ม อ่านี่คือความรู้สึก
ความรู้สึก
ความรู้สึกแรกๆก่อนที่จะเข้ามาก่อนที่จะ
ของโอเว่น เข้าสู่
ลองเข้าเข้าสู่วงการประกวดวงการ
ครับ
ใช่ครับ
ประกวดนี่แบบ
มันก็ต้องเคี่ยวกันน่าดูนะคู่ของคู่แข่งอะไรต่างๆนะ
ใครๆก็ ต้องขับเคี่ยวกันนะอืม
ใช่ครับ
เออออโต้ล่ะครับเป็นยังไงบ้างจุดเริ่มต้นการเข้าสู่วงการการประกวดรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ รู้สึกเป็นอะไรที่แปลกใหม่ครับ ตื่นเต้นด้วยแบบความที่เป็นครั้งแรกอยู่แล้วครับ มันก็เลยแบบทำให้เราแบบเปิดประสบการณ์มากกว่า
เออ เปิดประสบการณ์ให้กับตัวเองอืม
หนุ่มน้อยหนุ่มน้อย
หนุ่มน้อย
อายุเท่าไหร่ครับอายุเท่าไหร่
ยี่สิบครับผม
ยี่สิบ
นั่นไงบอกแล้วหนุ่มน้อย
อืม
ถึงดูแบบเออดูแบบตื่นตื่นแบบประหม่าประหม่านะเอ
ตื่นตื่น <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้นอ่ะปีเตอร์บ้าง
อ
ครับผม
ใครชักชวนให้เข้าประกวด
ผม
Man Earth ครับ
อาจารย์อาจารย์รัศยามครับ
อ๋ออาจารย์รัศยาเหมือนกัน
เป็นคนเชิญเข้าประกวดครับผม ตอนแรกผมลง Landscape
อ่า
ของ พี่หมีเหมือนกันครับ ปีสองพันยี่สิบสอง
อ่า
ตอนนั้นก็ได้สาย มาสองสายตัวแทนกำแพงเพชรแล้วก็ไอ้ Inspiration ครับผมแล้วก็อาจารย์รัศยามกับอาจารย์เต้เต้ครับชักชวนลองมาให้ประกวดเวที
โอ้
Man Earth เพราะเป็นเวทีน่าจะเหมาะกับเรามากเพราะว่ามันเป็นการรักโลกดูแลโลกครับ
อืม
อื
นี่ต้องถามแหละเรื่องของ
ม
Man Earth พี่ใหม่เนาะ
ครับ
โครงการหนุ่มหล่อรักโลกของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างหนุ่มหล่อรักโลกอ่าเป็นยังไงบ้างกิจกรรมการประกวดของโครงการนี้ครับ
รักโลก ก็หลังจากที่ได้ตำแหน่งมาใช่ไหมครับหน้าที่ต่อไปของเราก็คือเราจะช่วยเป็นกระบอกเสียงในการทำความดีเกี่ยวกับการรักโลกรักสภาพแวดล้อมรักธรรมชาติอะไรเงี้ยครับทำให้โลกเราน่าอยู่ขึ้นอะไรเงี้ยครับแต่ละคนก็จะมีไอเดียของแต่ละคนที่แตกต่างกันไปอะไรเงี้ยครับส่วนของผมเนี่ยครับผมก็จะรณรงค์เรื่องการคือผมเป็นคนชอบดำน้ำใช่ไหมครับ
ครับ อืม อืม
คือผมจะคำนึงถึงเวลาไปดำน้ำเนี่ยมันจะมีสารกันแดดในสารกันแดดเนี่ยจะไปทำร้ายปะการังครับทำให้ปะการังฟอกขาวแล้วก็ตาย
อืม
อืม
ได้อะไรเงี้ยครับ มันจะเป็นสารออกซิเบนโซนอะไรเงี้ยครับผมก็เลยจะเป็นเสียงที่ช่วยให้ทุกคนรณรงค์และคำนึงถึงตรงเรื่องตรงนี้ครับ
นี่เห็นไหม
นี่แหละคือภาระ
ใช่ครับ
จุดเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย
ภาระหน้าที่เนาะจริงๆเรื่องแบบนี้เราก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันแต่เพิ่งจะได้ยินจากน้องเนี่ย
ใช่ ใช่พอได้ สื่อสารออกไปหลายๆคนก็ได้ทราบแล้วก็ตระหนักมากขึ้น
ถูกไหม
ครับ
อืม
แล้วสุดหล่อ
ของผมผมชอบแบบแต่ใจจริงๆอยากเป็นแบบไปปลูกลองปลูกต้นไม้บ้างครับ
อ๋อนี่รักรักรักต้นไม้ถึงว่านั่งใกล้ผมเลย
อืม <laughs> ทำไมฮะ
ชื่อพฤกษ์พงษ์อ่ะพฤกษ์ก็แปลว่าต้นไม้พงษ์ก็แปลว่าป่ารักต้นไม้เออ
<laughs> รักรักต้นไม้รักป่าเออเน้นเน้นเกี่ยวกับเรื่องของการปลูกป่าปลูกต้นไม้อ๋อแนวคอนเซปต์ของน้องออโต้
ใช่ ครับผม
นะ
แต่จริงๆนะทุกๆเขาเรียกว่าทุกๆฝ่ามือทุกๆฝีมือของเรานะมันก็เข้าช่วยกันสับช่วยกันรักษาโลกใบนี้ได้
ครับ ใช่
ไม่ว่าจะเป็นขยะที่มันเผาไม่ได้ใช่ไหม
จริง
ใช่ครับ
อ่าเป็นขยะที่มันไม่ย่อยสลายเช่นถุงพลาสติกอะไรพวกเนี้ย
ครับ
ก็ก็ช่วยกันเก็บแล้วก็ไปทิ้งที่ควรจะทิ้งไม่ได้
ครับ
ใช่
ทิ้งกันสเปะสปะเนาะ
นั่นน่ะคนละเล็กละน้อยอย่างเงี้ยก็ช่วยโลกใบนี้ของเราได้แล้วนะครับปีเตอร์บ้างแนวไอเดียของน้องในการช่วยรักโลกมีแนวไอเดียยังไงบ้างครับกับ
ครับ
ของผมจะเป็นการใช้กระดาษครับ
อา
เพราะว่ากระดาษเรารู้อยู่แล้วว่าวิธีการผลิตก็คือการที่ต้องไปตัดไม้ทำลายป่าเพื่อที่จะมาทำเป็นกระดาษ
อืม
เอาเยื่อมันมาเนาะเอาเยื่อใยมันมา
ใช่ครับผมอยาก ใช่ครับผมอยากให้ประหยัดหรือว่าใช้คุณประโยชน์ของกระดาษให้ได้มากที่สุดไม่ว่าจะเป็นการนำมารีไซเคิลหรือการนำมา
อืม
reuse ใช่ครับแล้วก็มันจะลดต้นทุนในการตัดไม้ทำลายป่าแล้วทำอาจจะทำให้โลกเราคนละนิดละหน่อยครับแต่ผมเชื่อว่าถ้ารวมกันทำให้โลกเราดีขึ้นได้แน่นอน
อืม โอ้อันนี้ชอบมากเลยเพราะว่า
นี่
มันต้องเริ่มต้นจากตัวเราก่อน
ครับ
จริง
เนาะแล้วก็ถึงจะส่งแผ่ไปให้ถึงใครยากไหมตอนที่อยู่กับพี่หมีพี่หมีดุไหม
ใช่ครับ ไม่ดุเลยครับ
ตอนที่เก็บตัว
เออกิจกรรมเล่าบรรยากาศเออในในกองประกวดให้ฟังหน่อยเออเป็นยังไงบ้าง
กิจกรรมเป็นยังไงบ้าง
พี่หมีพี่หมีใจดีครับแล้วก็ทุกคนคือสนิทกันคือตอนประกวดก็สนุกมากครับแต่ผมจะเป็นคนที่กดดันน่าจะกดดันกับคนอื่นครับเพราะว่าเป็นเวทีแรกแล้วก็ตื่นเต้นครับตอนที่ตอนประกวดก็คืออยู่หลังเวทีคือนั่งไม่ติดเลยครับเดินไปเดินมาคือไม่รู้จะทำอะไรเลยครับ
เออ เป็นทีแรก กระสับกระส่ายไปหมดนะ
ใช่ครับแต่พออยู่บนเวทีแล้วคือแบบ
อืม
คิดว่าอ่ะวันนี้ไม่ได้มาแข่งกับใครอะไรเงี้ยคือมาแข่งกับตัวเองยังไงก็เอาชนะความรู้สึกตัวเองให้ได้ก่อนอะไรเงี้ยครับ
อา
อืม
นี่
แล้วสุดหล่อล่ะสุดหล่อตลอดเลย
ออโต้ออโต้
อืมออโต้
ก็
พูดถึงพี่หมีนิดนึง
พี่หมีก็ใจดีครับผมแบบคอยแนะนำแล้วก็แบบมีคุณครูแมนหรืออะไรเงี้ยแบบผู้ใหญ่แบบพ่อแม่แนะนำแบบช่วยแบบให้คำ ปรึกษาอย่างเงี้ยครับ
อืม
เลยแบบไม่ค่อยตื่นเต้นมากเท่าไหร่ครับ
นี่
ตัดสินใจตัดสินใจคือไม่ตื่นเต้นนะไม่ตื่น
นี่ขนาดไม่ตื่นเต้นนะ
แต่แต่
เต้นขนาด
ไม่ตื่น
แต่แต่
คุยกับเรา
เต้นนะมือ
ตื่นเต้นครับ
ยังตื่นเต้นเอ
มือสั่นเลยตื่นเต้น
อ
ไม่ถึงตอนประกวดครับไม่
ตื่นเต้นเออ
ตอนตอนตอนประกวดแต่ตอนนี้
ค่อยตื่นเต้น
ใช่
ตื่นเต้นมากกว่าตอนประกวดอีก
อ่าน้องปีเตอร์นิดนึงครับ
ครับผมของผมมันจะดีหน่อยก็คือทีมงานดีแล้วก็พี่หมีด้วยครับก็คือมีความที่เป็นกันเองแล้วก็ทีมงานไม่ว่าจะเป็นอาจารย์รัศยามหรืออาจารย์เต้เต้หรือทีมงานผู้อยู่เบื้องหลังครับ
ผู้ที่ support ต่างๆอืม
ใช่ครับ support เราทำให้เราไม่ตื่นเต้นไม่เกร็งทำให้เรากล้าที่จะออกไปเผชิญหน้าทำให้คนดูได้รู้ว่าเราสุดยอดประมาณเนี้ยครับ
อืม นี่มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น
นี่แหละคือตัวแทนที่
ใช่ครับ
ครับ
จะมีภาระหน้าที่ที่จะไปแสดงแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าไปช่วยกันสื่อสารเพื่อช่วยกันให้ชักนำให้ทุกคนนะหันกลับมารักโลกใบนี้
อืม ครับ
โลกใบนี้ครับมันไม่ได้สวยด้วยเราคนเดียวแน่ๆเราต้องช่วยกันทุกคน
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
ใช่ครับ
น้องๆมาเป็นตัวแทนสัญลักษณ์
ครับ
ที่ทางทีมประกวดอุตสาหคัดหาสรรหามาเพื่อจะเป็นตัวแทนให้บอกต่อในเยาวชนรุ่นรุ่นเดียวกัน
ใช่ ต้องขอบคุณทั้ง สาม หนุ่มมาก ๆ เลยนะครับ ที่มาแชร์ประสบการณ์กับการประกวดกับ Man Earth Thailand สองพันยี่สิบสาม ขอบคุณทั้ง สาม หนุ่มครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับ
เอาละเราพักเบรกกันแป๊บหนึ่งก่อนคุณผู้ชมครับ ไอเดียดี ๆ ของ สาม หนุ่มหล่อไปแล้ว เดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังเพลงเพราะ ๆ กันบ้างในช่วงเมาส์ข่าวชาวลูกทุ่งช่วงต่อไปครับ